ต้มกระดูกหมูครับทุกคน แน่เลย ของแท้ เอาไว้เลย ต้มกระดูกหมู อากาศหนาวๆเนี่ยสดร้อนๆ <coughs> บอกไว้เลยธรรมดาที่ไหนเนี่ย <laughs> นะ ธรรมดาที่ไหน ดูดิ ต้มกระดูกหมู ตอนนี้อากาศหนาวมาก อากาศเย็นมากทุกคนผมบอกไว้เลยนะ เมื่อกี้ขับรถมาเนี่ยโหกว่าจะถึงบ้านเนี่ย อากาศเย็นมาก เลยว่าหาอะไรกินข้าวเนาะ เลยมาเจอหมูในตู้เย็นเนี่ย <coughs> ต้มกระดูกหมูอะ ธรรมดาที่ไหนนี่ <laughs> ไม่ใช่เราพอดี <coughs> ต้มไว้ก็เลยเอามันต้มอีกให้มันร้อน นี่แหละ เดือดฟุดฟัดนะ คือสิแซ่บหลายเด้ดิ โอ้ ธรรมดาที่ไหนนี่ บอกไว้เลยนะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เนี่ย สีแซ่บคักเด้อทุกคนเด้อ ต้มกระดูกหมู รอบดึกเด้อ บอกไว้เลย อากาศเย็นคักๆน้องเอ้ย อยู่ทางโน้นอากาศเย็นไหมน้อนี่ นี่อากาศเย็นคักหนาวคักๆแล้วนี่ โอ้หาต้มกระดูกหมูสดร้อนๆก่อนเด้อ